กราบสวัสดีชาวคนรักต้นไม้ครับผมและนักสะสมไม้ประดับนะครับผม คลิปนี้ก็พบกับช่อง TONI SKILL อีกเช่นเคยครับผม ซึ่งตอนนี้ ผมก็ให้ความสนใจเจ้า ไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับผมนี่เจ้าซึ่งตอนนี้ไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์ราคาขึ้นมาพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเสน่ห์จันทร์แล้วก็ พาไปดูเสน่ห์จันทร์บุษราคัมที่บ้านครับผม ว่า อัปเดตการเติบโตว่าตอนนี้ต้นโตมาขนาดไหนแล้วครับ ไปชมเลยครับผม นี่ครับผม เสน่ห์จันทร์บุษราคัมที่บ้านครับ ต้นไทรเนี่ยครับผมดูครับ เพื่อนๆหลายคนก็จะสับสนพวกเสน่ห์จันทร์นะครับ ว่าอันนี้บุษเสน่ห์จันทร์บุษราคัม อันนี้เสน่ห์จันทร์ ประกายดาวหรือยังไงครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะครับ ผม ต้นนี้เป็นต้นลูกนะครับ นี่ครับ ต้นนี้เหมาะกับการตั้งแม่พันธุ์มากครับผม วัตถุในการปลูกผมก็มี มีเพอร์ไลท์ ดินขุยไผ่ กาบมะพร้าวสับ หินภูเขาไฟเบอร์สอง แล้วก็ใบก้ามปูล้วนครับ ใช้วัตถุ ห้าอย่างครับ ปริมาณเท่าๆกันในการปลูกครับผม แล้วก็สแลนที่ผมใช้เป็นสแลนห้าสิบสองชั้นครับนะครับ พ่อเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนี่ยครับ จะชอบความชื้นสูงแดดน้อยๆครับ ไม่ชอบแดดมากครับผม อันนี้เป็นต้นแม่ครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะครับผมนี่ครับ เห็นเขาบอกเรียกลายเออสีเลมอนนะครับ แบบนี้ ไม่แน่ใจหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ต้นนี้สวยมากเป็นต้น เป็นต้นแม่ของที่บ้านนะครับ ผม ดูต้นลูกครับ ต้นลูกนี่โตโตมากเลยครับ ต้นลูกนี่โตกว่าต้นแม่นะครับ ต้นแม่นี่เดียวต้นลูก ทำไมต้นลูกโตกว่าต้นแม่ครับ ต้นลูกเนี่ยครับ ผมแยกหน่อมาครับ ทำให้ต้นแม่นะครับ ผมตัดรากมันเยอะใช่ไหมครับทำให้ต้นมันชะงักครับ กว่าจะกลับมาเจริญเติบโตได้ก็ใช้เวลาในการ พักฟื้นหลายเดือนครับผม นี่ครับ ต้นลูกก็ เดี๋ยวกลับไปกลับมาครับ บางคนก็ไม่ชอบเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะครับ ผมเนื่องจากการด่างนะครับ มันไม่ไม่ค่อยเสถียรเหมือนพวก ไม้อย่างอื่นทั่วไปครับ แต่ถ้า แต่ถ้าแบบนี้ครับ แบบเนี้ย ด่างทุกใบแบบเนี้ยเหมาะกับการตั้งแม่นะครับ ผมนี่ครับ เนี่ยแบบนี้เริ่มเสถียรแล้วหมายถึงความด่างจะนิ่งกว่าต้นนี้ครับ ต้นนี้ครับ เขียว ด่าง ด่างเขียว ด่างแบบนี้ ต้องลุ้นอีกยาวเพราะมันไม่ด่างไม่เสถียรครับกลับไปกลับมา แล้วต้นนี้ก็ด่างไม่เสถียรนะครับ ดูครับ ด่างเขียวเขียวเขียวเลยครับดูครับ ไม่รู้จะกลับมาด่างหรือเปล่าครับต้นนี้ นี่ครับช่วงนี้เสน่ห์จันทร์ประกายทองก็มีความต้องการในตลาดสูงเหมือนกันครับต้นนี้ผมได้มาหลายเดือนแล้ว นี่ครับพามาดูเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับนี่ครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกายนะครับถ้าใบแบบนี้ครับ ด่างทุกใบก็จะมีราคา กอนึงถ้ากอหนึ่งด่างทุกใบก็จะมีราคาสูงมากครับ ต้นนี้ก็แตกหน่อแล้วครับผมนี่ครับ หน่อมันครับนี่ครับหนึ่ง สอง สามนี่ครับ สี่ครับผมนี่ครับ ต้นนี้มีอายุประมาณหนึ่งปีนะครับผมแตกหน่อสี่หน่อแล้วครับผม ให้หน่อไวมากครับสำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้สวยมากครับผม เมื่อก่อนมีสิบต้นครับขายขาย ขายกินมาแล้วครับเหลือประมาณห้าต้นครับผมนี่ก็ติดชมพูนะครับ ถ้าติดชมพูแบบนี้ก็จะมีความต้องการในตลาดสูงราคาก็ จะแพงพอสมควรครับนี่ครับ ถ้าติดชมพูแบบนี้นะครับผม วัตถุในการปลูกของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวผมก็ใช้ กาบมะพร้าวสับผสมดินใบก้ามปูแล้วก็ผสมเพอร์ไลท์นิดหน่อยครับ วัตถุการปลูกไม่ได้ยุ่งยากเท่าเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับมีประมาณแค่นี้นะครับผม นี่ครับมาอัปเดตเพื่อนๆครับสำหรับใครสนใจเสน่ห์จันทร์บุษราคัมก็ไปหาซื้อในกลุ่มได้นะครับ นี่ครับ ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้เออถ้าต้นไซส์ประมาณนี้ปลอดภัยครับ ตายตายยากแล้วแต่ถ้าต้นต้นแบบ เล็กๆสามใบนี่เลยแบบต้นเล็กสามใบประมาณเนี้ย ก็ไปเข้าตู้อบเพื่อให้มีรากที่แข็งแรงก่อนนะครับเนื่องจากภาษาเสน่ห์จันทร์เขาเรียกว่ามันจะยุบสามารถตายได้ต้นเล็กครับ ก็ต้องอบให้มันเจริญให้มันแข็งแรงก่อนแล้วก็ ค่อยออกมาจากตู้นะครับผมคลิปนี้ เป็นการอัปเดต ไม้ซื้อขายหลักแสนเดือนสิงหาคมครับผมนั่นคือเจ้า เสน่ห์จันทร์บุษราคัมนั่นเองครับผมคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TONI SKILL ด้วยนะครับผม เนี่ยการปลูกเสน่ห์จันทร์ผมก็จะมีถาดน้ำรองนี่ครับเพื่อรักษาความชื้นมาด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับผม กราบลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ